ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดครับรายงานข่าวล่าสุดนอนคุกบอสแซมบอสกันบอสมินและบรรดาบอสสิบเจ็ดคนศาลอาญาไม่ให้ประกันตัวครับ ชัดเจนนะไม่ต้องไปปล่อยข่าวปลอมนะ ไอ้แน่หน้าแมวหน้าหมาทั้งหลายนะครับ ไม่ให้ประกันตัว ศาลอาญามีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยศาลพิเคราะห์ว่าคดีนี้มีการทำเป็นขบวนการมีการแบ่งหน้าที่กันทำนับเป็นเรื่องร้ายแรงกระทบเป็นวงกว้างประกอบกับคำคัดค้านของพนักงานสอบสวนและผู้เสียหายเนี่ยผู้เสียหายก็ไปไปคัดค้านเกรงว่าจะมีการหลบหนีทำให้พยานหลักฐานยุ่งเหยิงรวมทั้งจะทำให้เกิดความเสียหายตามพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนและมีความเสียหายต่อสังคมในวงกว้างจึงมีคำสั่งยกคำร้องไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว สบายแล้วมึงติดคุกกันยาว เป็นปี นะ เออชัดเจนนะ นะครับนะอ่านคำสั่งละเอียดเลยนะครับ นะพี่เดอ่านอย่างละเอียดนะ นะครับ ก็ติดคุกติดอะไรกันสบายไปอะนะเป็นผลกรรมอะนะอืม นะ นะครับ ก็บอกแล้วนะครับอืม พฤติกรรมคนนี้นะ นะเนี่ยที่บอกนะ ทำเป็นขบวนการก็แบ่งหน้าที่กันทำ คนแรกก็ไปไงไปประกาศโฆษณา หลอกให้มาเรียนหนังสือโดยบอกคิดค่าเราเรียนแค่เก้าสิบแปดบาท คนที่สองทำหน้าที่ในการหลอกลวงต้มตุ๋นตบทรัพย์ให้จ่ายค่าเปิดบิล นะครับคนที่สามชักชวนให้เปิดบิลเพิ่ม และให้เปิดบิลซ้ำ เนี่ยเขาเรียกว่าขบวนการอีกคนหนึ่งเป็นดาราเป็นพิธีกรทำหน้าที่แหกตาประชาชน อีกคนหนึ่งเป็นพระทำหน้าที่เชียร์ว่าดิไอคอนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนพวกนี้แม่งสมควรติดคุก เพราะทำเป็นกระบวนการครับจริงไหมครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับนะเคาะหน้าจอเคาะรายการเปิดการมองเห็นนะ ดูรายการพี่เดย์เยอะๆเพราะรายการพี่เดย์เนี่ยแม่งเป็นรายการที่ยืนเคียงข้างผู้เสียหาย อ่านะครับยืนเคียงข้างผู้เสียหายตลอด นะเพราะฉะนั้นใครถูกหลอกถูกโกงถูกอะไรต่างยังไม่ได้แจ้งความรวบรวมมาแชร์เชิญต่างๆนะนะเดี๋ยวพี่เดย์พาไปพบตำรวจให้ นะครับทำเป็นกระบวนการแม่งแบ่งหน้าที่กันทำ นะครับอันที่สองมีการแบ่งหน้าที่กันทำอ้าว นะมึงไปหลอกลวงประชาชนนะมึงไปออกรายการจุดๆๆนะรายการดังๆเขาจะสัมภาษณ์มึงแล้วกูจ่ายให้เจ้าของรายการครั้งละห้าแสนครั้งละล้านไอ้เจ้าของรายการนี่แม่งขายจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นไงปั่นเลยนะจากมึงเป็นโจรกลายไปละโอ้โห กลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จ นะครับ จากปั่นจากโจร แชร์ลูกโซ่กลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จหลังจากนั้นก็ไปจ้างตัดคลิปตัดคลิปแล้วก็เสร็จแล้วก็ ไปหลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่อ นะครับนะอ่าประชาชนให้หลงเชื่อนะครับอืมนะครับ เออเหรอ กำลังไลฟ์สดอยู่ว่า ครับอ่านะฮะ นะเพราะฉะนั้น เป็นไง นะก็แบ่งหน้าที่กันทำแบ่งหน้าที่กันโกงอ่ะอันนี้เป็นดารานักร้องอันนี้เป็นพิธีกรนะมีสคริปต์ไปมึงไปหลอกแบบนั้นแบบนี้เป็นเรื่องร้ายแรงกระทบวงกว้างคือมึงหลอกลวงประชาชนทั่วประเทศ ล่าสุดเกือบเจ็ดแสนครับ เกือบเจ็ดแสนคนครับนะ หกเจ็ดแสนคนครับนะครับนะครับนับเป็นเรื่องร้ายแรงกระทบวงกว้างคือประชาชนมึงหลอกหมดอ่ะเด็กนักเรียนคนแก่คนเฒ่าคนเกษียณอะไรต่างมึงหลอกหมด มึงให้เขาเสียเงินคนละสองหมื่นห้าสองแสนห้าเสียสองแสนห้าแล้วมึงก็ให้อะไรนะเขาเรียกอะไรรีดีลเลอร์อะไรของมึงอ่ะจ่าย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 เรื่อยๆพวกมึงก็รวยได้เงินได้ทองไปมึงก็ทำอะไร ซื้อนาฬิกาเรือละสิบล้าน นะหลอกคนจนได้เงินคนจนมามึงก็ไปซื้อนาฬิกาแล้วก็มาอวดคนจน นะซื้อบ้านซื้อรถพวกมึงสบายรถทรัพย์สินต่างๆที่มึงได้มาจากการหลอกคนจนแล้วมึงก็มาอวดคนจน พอคนจนคนไหนเอะอะโวยวายไปร้องเรียนมึงก็ไปจ้างทนายนะจ้างนักกฎหมายมานะครับแล้วก็มาข่มขู่มาฟ้องร้องคนจนพฤติกรรมพวกมึงสมควรแล้วศาลไม่ให้ประกันตัว นะพนักงานสอบสวนคัดค้านเพราะอะไรยังสอบสวนไม่เสร็จมีพยานหลักฐานจำนวนมาก นะปล่อยไปเดี๋ยวแม่ก็ทำลายหลักฐาน นะโอนเงินหนีโอนทรัพย์หนีโอนอะไรต่างๆหนี นะครับและทำให้พยานหลักฐานยุ่งเหยิงแม่ก็อาจจะไปข่มขู่พยานเพราะตอนนี้แม่งข่มขู่พยานเยอะแล้วมีนักกฎหมายของมันบอกเฮ้ยใครมีบ้านมีรถรีบโอนหนีเลยนะครับอย่าไปแจ้งความนะ นานกว่าจะได้เงินอะไรต่างๆมันมีวิธีการหลอกลวงต้มตุ๋น นะครับเพราะฉะนั้น นะครับ ศาลท่านจึงมีคำสั่งยกคำร้อง ไม่ให้ประกันตัว นะ ชัดเจนนะ นะครับนี่นะครับก็นะครับเป็นเรื่องราวที่เป็นข่าวดี พี่เดก็นำมาเล่าสู่กันฟังอืม นะครับนะครับอืม นะครับนี่อะไรครับเนี่ย นะครับเนี่ยได้ข่าวว่ามีบางคนผู้ต้องหาถอนเงินออกก็มีนะ นะครับมีหลายเรื่องหลายราวนะครับ เดี๋ยวพี่เดดูนะครับอืม นะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปแจ้งความไปแจ้งความแล้วท่านได้เงินแน่นอนครับ นะครับเพราะตอนนี้ปปงเขาก็ทยอยอายัดอายัดอายัดนะแล้วเดี๋ยวเขาก็เปิดให้ท่านไป นะยื่นคำร้องอืมนะครับยื่นคำร้องนะครับ จุกรู นะครับอืม มีอะไรบ้างครับ อืม จุกรูนะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่ศาลไม่ให้ประกันตัวครับ นะพี่เดคิดว่าจะได้ประกันศาลไม่ให้ประกันตัวจ้าไม่ให้ประกันตัวไม่ให้ประกันตัวนะครับไม่ต้องถามนะครับ นะครับนะเขาไม่ให้ประกันตัวครับเงินในบิตคอยน์เป็นหมื่นล้านจะทำไงมันยังหาไม่เจอเลยครับหาเจอก่อนครับ นะมีกุญซือจริงหรือไม่ก็ยังไม่รู้ครับหลักฐานไม่มีนะแต่ไม่ใช่ธเนศวันนี้ธเนศไปแล้วก็บอกไม่ใช่เขา นะครับวันนี้เจอระเบิดปลอมด้วยก็แม่ก็ข่มขู่ตำรวจไป นะเรื่องลูกกรอกนะลาออกจากพรรคยังไง นะลูกกรอกครับ อ่า วอแวร์ส่งจดหมายให้พี่หนุ่มใครล่ะ เทวดายังจับตัวไม่ได้ครับอ่าติดนานครับ วอจะโดนเมื่อไหร่ครับอย่างช้าอาทิตย์หน้าครับจันทร์อังคารไม่เกินนี้ นะครับ <coughs> นะพี่มินได้ประกันตัวไม่ได้ครับ อ่าท่านอ่าท่านวอทำไงเดี๋ยวแจ้งความครับ นะครับนะครับ นะครับไม่ต้องห่วงครับเทวดาคือใครครับ เมียบอสกันจะโดนจับไหมนะครับก็รวบรวมหลักฐานอยู่นะใครมีหลักฐานก็แจ้งพี่เด อ่าบอสวอจะโดนจับสึกไหมก็ดำเนินการกันไปว่านะ ได้ประกันอีกเมื่อไหร่ครับไม่ได้ครับ นะ <coughs> นะครับ นะครับอ่านะครับไม่ต้องห่วงนะครับ พี่เดดูแลกันเต็มที่อืมนะครับจุกรู นะครับจุกรูนะครับ อ่า นะครับอืม นะครับเดี๋ยวก็ต้องมีการแจ้งความเพิ่มออกหมายจับเพิ่มนะครับแม่ธงแม่ทีมต่างๆนะ อืม เออนะครับเดี๋ยวดูนะครับ อืม อืม อืมมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ นะครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับ ประกันตัวได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงประกันได้หลายครั้ง นะครับประกันกี่ครั้งศาลก็ไม่ให้เชื่อผมเถอะผมเคยเป็นทนายคดีจำเลยแชร์ลูกโซ่อยู่คดีดังๆศาลไม่ให้ติดคุกเป็นปี สบายครับบรรดาบอสกันบอสแซมบอสมีนติดคุกยาว นะครับ อย่าไปเชื่ออะไรครับคดีพวกนี้ส่วนใหญ่ติดคุกยาวครับแล้วเวลาศาลตัดสินก็จำคุกกันเป็นแสนปีคดีนี้น่าจะเป็นล้านปี นะครับอ่านะครับ บอสดาราจะได้นอนชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจไหมไม่ได้หรอกครับ คนนะคนที่นอนชั้นสิบสี่มีคนเดียวชื่อทักษิณชินวัตร นะครับนะคนนั้นเขาโอ้โหทั้งเงินทั้งบารมีทั้งพรรคพวกเส้นสายเยอะแยะเขาถึงนอนได้ครับคนทั่วไปแม่งนอนไม่ได้หรอก ดื่มไวน์ยังครับจัดไปแล้วแก้วนะ นะครับคิดต่ำๆกี่ปียี่สิบปีครับ นะครับนะถ้าเราดูไม่ไหวนะครับผมว่านะ นะครับรับสาภาพไปดีกว่าได้นอน วี ไอ พี ไม่มีครับ นะครับ ติดสักห้าสิบปีเกรงจะขัง วี ไอ พี ไม่นะครับเดี๋ยวผมไปดูมาให้นะ วี ไอ พี ไหมตอนนี้ก็นอนกันตูดด้าน นะโดนแมลงสาบแทะตูดกันนะเดี๋ยวก็ตัดผมตัดเผ้าอะไรลำบากเอาเวรกรรมอ่ะ เออ อืม นะเวรกรรมอ่ะ เป็นเวรเป็นกรรมครับ นะ นะเดี๋ยวอ่านนะครับเอ่อรายละเอียดนะครับอืมเอ่อมีแล้วครับ อืมนะ นะครับเพจคุณสรยุทธ์ก็เขียนละเอียดนะครับนะครับผมไหม นะครับนะสุดเลยครับพี่เดโหนวันนี้ขอบคุณมากครับนะครับขอบคุณนะฮะก็ทำหน้าที่กันไปนะครับ นะก็ เราเป็นทนายผู้เสียหายเราแม่งก็ต้องชัดเจนอ่ะ ไม่ว่าพระไม่ว่าดาราคนไหนมีส่วนร่วมในการหลอกลวงประชาชน ไม่ว่าทางตรงไม่ว่าทางอ้อม นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวการร่วมผู้ใช้ผู้สนับสนุนเนี่ย เราก็ควรดำเนินคดี นะมันให้ถึงที่สุดพี่น้องว่าไงล่ะ นะครับ ทำไมดาราได้ประกันตัวได้ประกันตัวแล้วครับอ่านะครับ เนะมีนะครับ ทำไมดาราได้ประกันตัวค่ะอ๋อเหรอ เหรอโอ้นะครับได้ประกันตัวเนี่ยผมไม่ได้ตามข่าวนะ นะตกข่าวไปแล้วเนี่ยพอดีวันนี้ยุ่งนะ นะครับบอสมินประกันตัวแล้วหรือคะยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวดูนิดนะ อืม นะครับขออนุญาตดูนิดนะครับอืม มีไหมประกันตรงประกันตัวเดี๋ยวสักครู่นะ นะครับนะพอดีวันนี้ยุ่งกับโหนกระแสทั้งวันเลย นะครับได้ประกันหรือยังครับนะครับ อ่าไม่ได้ประกันครับออกข่าวไทยรัฐแล้วอ๋อไอ้ห่าข่าวปลอมกูก็ว่าแล้วประกันได้ไงนะครับอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับไม่ไม่ไม่ได้ประกันนะศาลไม่ให้ประกันกันมินแซมอีกสิบสี่คนไม่ได้ยื่นประกัน